รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อะไรนะ คือมึงจะให้กูแต่งงานกับอีนิ่ม
มึงก็ถือซะว่า มึงช่วยพวกกูเนี่ย มึงได้บุญสองเด้งเลยนะเว้ย ได้ช่วยกูด้วย ได้ช่วยนิ่มด้วย
ได้เลยครับ ผมอยากให้ผลงานของคุณจีนเนี่ยออกมาดีที่สุด เพื่อให้เป็นผลงานของเรา
เธออะนะมีลูก คงรักเขามากเนาะทำขนาดเนี้ย
สมมติว่ามีคนคนหนึ่งแต่ว่าไปสนุกกับผู้หญิงคนอื่น อย่างเงี้ยเขาเรียกนอกใจปะวะ
ไหนลองเห่าสิ
หลิว ตัวเอง ตัวเอง หลิว หลิว
เป็นแฟนกับพี่นะคะ
แคทยังไม่พร้อม แล้วพี่ก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย
อีแคท เล่นตัวนั่นนะมึง เล่นตัวนั่นนะมึง
แอปเปิลไหม
แกอย่าทำเหมือนว่าเราจะเป็นจะตายด้วยวะ เราไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยอะ อย่างเมื่อกี้ไอ้หลิวกับไอ้รถก็เข้ามาร้องห่มร้องไห้กับเราอะ เหมือนจะไปงานศพเราแล้วอะ
โอ้ยเขาก็แค่เป็นห่วงนะ เอาจริงถ้าเกิดว่าแกมีอะไรอยากระบายอะระบายกับเราได้นะเว้ย ไม่จำเป็นต้องทำเข้มแข็งเก็บไว้คนเดียวหรอก
เราแค่ไม่เข้าใจว่ะจีนว่าเราทำอะไรผิดวะ แค่การที่เราปฏิเสธมันอะทำไมมันต้องทำร้ายเราขนาดนี้ด้วยอะ หรือว่าจริงๆแล้วความคิดเราแบบนี้กับไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นอะ มันไม่โอเคเหรอวะ แต่เราก็แบบ บอกมันตั้งแต่ต้นแล้วอะว่าเราไม่อยากจริงจังซีเรียสกับใครเลยอะ แล้วมันจะคาดหวังอะไรกับเราวะ
นี่ แกไม่ได้ผิดเว้ย ไม่ต้องโทษตัวเอง คนที่ผิดอะคือมันที่ไม่ยอมรับความจริง แกมีสิทธิ์ที่จะไม่เอามัน แต่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายแก เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตเหมือนที่แกใช้อะถูกแล้ว
หรือว่า ควรเลิกแรดวะ แล้วก็หาแฟนจริงๆจังๆสักคนไปเลย
มีแฟนก็ใช่ว่าจะชัวร์นะจ๊ะ เกิดเจอแฟนเฮี้ยขึ้นมาก็ซวยเหมือนกันแหละ
มันชีวิตมันยากงี้วะ ตัวเรื่องในชีวิตก็เฮงซวย หรือคบกันเองเลยดีไหม สบายใจกว่าเยอะ ปลอดภัยกว่าด้วย
อ้าวได้นะไม่ติด จริงๆนี่ก็มี feeling ชอบผู้หญิงเหมือนกันนะ
ติดหน่อยก็ได้เพื่อน แต่ขอบใจมากนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ถ้าเกิดว่าดีแล้วเนี่ยก็ช่วยกินแอปเปิลด้วยนะ เพราะว่าอุตส่าห์ปอกมา
จีน มาหาแคทเหรอ
ใช่
ก็ดีเหมือนกันนะแคทจะได้ไม่เหงามีเพื่อนมาเยี่ยมเยอะๆ จะได้หายกลัวด้วย
กลัวอะไร
ก็ กลัวมันจะกลับมาทำร้ายอีกไง
พวกคนเลวผู้หญิงเขาไม่ชอบจะทำร้ายทำไมวะ อย่าให้เจอนะคืบให้หมด
ใจเย็นดิจีน ถ้าเกิดมีใครมาทำร้ายจีนนะจีนบอกเราได้เลยนะเราเนี่ย
แล้วนี่มาเยี่ยมแคทในฐานะอะไรอะ เป็นแฟนแคทเหรอ
ไม่เรากับแคทก็เป็น เพื่อนกันอะ เหมือนที่ เรากับจีนก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ใครบอกว่าเราเป็นเพื่อนแก
งั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมแคทก่อนนะ
Sweet but naughty, pimples on the cheeks. I bet you taste like berries, so how could it be? Oh yeah, hella cute in the daylight, all over me after midnight. Oh yeah, you got me so hooked on you. You got me so hooked on you. Oh, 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 oh.
เป็นไงบ้างมึง กูคิดถึงว่ะ วันนี้มาหากูไหม
ไว้วันหลังเถอะมึง ช่วงนี้กูงานยุ่งอะ
เฮ้ย ไอ้อามี่ ไปกินข้าวกันเว้ยวันนี้กูตรวจคนไข้เสร็จหมดแล้ว
ไปนี่
นี่ มึงเป็นไรปะเนี่ยทำไมดูเครียดๆวะ ดูไม่สดใสเลยว่ะ ดูเหมือนไม่ได้นอนอ่ะ เป็นไรปะวะ
กูว่ากูรู้แล้วว่ะว่า คนที่กูนอนบนอกบนรูปโพลารอยด์ของมึงอะ คือใคร
ใครวะมึงบอกมาดิกูจะได้ไปแก้ปัญหาให้มึงไงกูจะได้เข้าใกล้โกของกูสักที
กูว่า มันคือ ไอ้โจอะ โจอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะที่มึงกลับมาได้กันอีกแล้วเหรอ
กูกับมันอะเพิ่งกลับมาคบกันอะมึงแล้ว เรื่องมันยาวอะ
เฮ้ยมันจะยาวแค่ไหนกันวะตกลงปัญหามันคืออะไร
กู อึดอัด เรื่อง เซ็กกับมันอะ มันไม่ยอมเป็นรับให้กูบ้างเลย
ฮะ
คือตัวกูอยากเป็นรุกบ้างอะมึงเข้าใจใช่ปะ แต่ว่า มันไม่เป็นให้กูเลย มึงเข้าใจใช่ว่า การเป็นรับอะ มันเหนื่อยเว้ย มันเหนื่อยมากเหมือนตอนเนี้ยที่กูทำอยู่อะมันเป็นแค่ว่ากูต้องเอาใจมัน แต่ถามตัวกูเองมีความสุขไหม กูไม่ได้มีความสุข
แล้วทำไมวะทำไมมันไม่ยอมไปรับให้มึงอ่ะมันกลัวเจ็บเหรอ
ไอ้เรื่องนี้กูไม่รู้ว่ะ คือมันอาจจะคิดว่าการเป็นรับอาจจะทำให้ความแมนของมันลดลงทำให้มันดูเป็นสาวขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
เออจริงๆเว้ย มัน โอ้ย ไอ้เรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องของ จิตวิทยามึง
อืม แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่กูต้องแก้ไขจริงๆ จะช่วยมึงยังไงวะ เฮ้ยทำไมมึงไม่ไปคุยเองพูดเองอะ
คือ มันเซนซิทีฟเว้ยเรื่องเนี้ยมึง แล้วตอนนี้กูกับมันอ่ะก็เพิ่งกลับมาคบกันเอง กู ไม่อยากเสียมันไปมึงเข้าใจใช่ปะ
งั้นก็แปลว่าถ้าเกิด กูจะแก้ไขเรื่องนี้เพื่อแก้ไขรูปโพลารอยด์ กูก็ต้องไปคุยกับไอ้โจ เพื่อที่จะให้มันยอมเป็นรับให้มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยคือถ้าไอ้โจรู้อ่ะ มันโกรธกูแน่มึง
แต่กูต้องทำเว้ย เพื่อตัวมึงเองแล้วตัวกูด้วย เอาเว้ย กูจะไปคุยกับไอ้โจ ให้มันยอมเป็นรับให้มึงให้ได้
ได้แล้วเราได้ลอตโต้ green card ไปอเมริกาแล้วเว้ย โคตรโชคดีเลยอะโคตรโชคดีอะเราจะได้ไปอยู่อเมริกา ได้ไปนิวยอร์กได้เปิดร้านอาหารได้ทำตามความฝันแล้วว่ะ
เธอ แต่ว่าเราเพิ่งไปทำกิฟต์มานะเว้ย เราก็ฉีดสเปิร์มเข้าไปแล้วด้วยอะ
ก็ มันอาจจะไม่ firm ก็ได้ไง มันอาจจะไม่ติดก็ได้
เธอพูดอย่างนี้ได้ไงแล้วถ้ามันติดขึ้นมา
ก็ถ้าติด เธอก็คลอดที่นี่ไงแล้วเธอก็ตามเราไป เราไปอยู่นู่นน่ะเราได้สัญชาติแล้วเธอก็ไปแต่งงานกับเราที่นู่นไง
เออ นี่เธอคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เราอุตส่าห์เสียสละท้องให้เธอนะเว้ยเพราะว่าเธออยากมีลูกอะแต่นี่อะไร พอได้ลอตโต้ก็จะทิ้งเราไปเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เข้าใจเราหน่อยดิ
เข้าใจอะไรอีกอะ ฮะ เธอจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ได้ไงอะ อสุจิมันเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วนะเว้ยถ้าเราท้องขึ้นมาแล้วทำไงเธอจะให้เราเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเหรอ
คนเดียว ก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวไง ก็อยู่กับมอลลี่แฟนเก่าเธออะเราเห็นนะเว้ยว่าเธอคุยกันอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คุยกันอะไร นั่นมีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเว้ย อย่างงี่เง่าได้ปะ
ไม่ได้งี่เง่าเว้ย
เห็นกันอยู่อะดูก็รู้ว่าเธอยังรักกันอยู่ ตั้งแต่วันที่ห้างแล้ว ดูออก ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงไง แล้วแบบนี้เราจะสร้างอนาคตด้วยกันได้ไงอะ ดูก็รู้ว่าใจเธออะมันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วเว้ย เราว่าเราไปดีกว่า เธอจะได้มีเวลาจุดถ่านไฟเก่าไง พี่บิว
พี่บิว
Wanna feel you close to me. I hope that we can work it out. Wanna feel you close to me. Wanna feel you close to me.
เอ้ยมึงใจเย็นๆก่อนดิวะ
ว้าย ขิม